เป็นพิธีเอิ้นขวัญ เอิ้นขวัญให้คนป่วยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ผู้หนึ่งเอากระทงผู้หนึ่งเอาอันนี้มาจับพอกัน
แล้วก็
ใครสิเอากระทงก็เอา
บ่ให้สีส่วนลมในหิ้งให้มันเที่ยงบ่ให้เหียงโนแล้วคอยคือกี่แต่ต่างหลัง โอ้ยสมดังข้าเทศนาผู้มาโปรดให้มันวิทย์ประโยชน์โนอยู่เนื้อเมื่อบ่ให้สอนบ่ให้เกิดโศกอ่อน
ให้เพิ่นเบิ่งประเพณีบ้านเฮาว่าเป็นจั่งใดนะ
ให้บอนกายาให้มันวิทย์โลคาบ่ให้มาน้ำกอง
เอออันนี้ป่วยเจ็บป่วยโซ งูแต่แห่บ่หรืองูหยังงูเห่า
บ่ให้มาน้ำกองคือแต่หลังตั้งแต่ก่อน
งูใหญ่
งูใหญ่
ปฏิตะแห่ตะเฮอไม่ใช่
ให้มันวิทย์สาดอนบ่ให้เกิดโศกอ่อนคือกี่แต่ต่างหลัง
เออ
งูตัวเท่าแก่เท่าคายังงูตะแห่
เฮ้ยมื้อนี้ลงมาปัวแปลงให้ในธาตุสี่ขันธ์ห้ากายะนครสีให้มันดีในกายให้สว่างให้สบายเนื้อ
นี่คนป่วย นี่ เป็นน้องแม่ของแม่น้องนาดา
โอ้ยเครื่องเทวดาคุณมันสนอสอน
น้องแท้ๆเพิ่นป่วยบ่สบาย ก็เลยมาเรียกขวัญเรียกหยังตามประเพณีบ้าน
สาดอนบ่ให้เกิดโศกอ่อนคือ
ประเพณีของลาว
ทางหลัง เฮ้ยมื้อนี้น้ำขันทีตกแต่ธาตุที่ขันธ์ห้าเจ้าให้เย็นกว้างไม่ตู้ให้มันวิตโลกาให้จืดจางคือน้ำโอ้ยมีน้ำเทียนคือแต่หลังตั้งแต่ก่อนให้มันวิตสาดอนบ่ให้เกิดโศกอ่อน
เป็นหมอธรรม
อยู่ใน ให้วิตเจ็บวิตไข้
นี่เพิ่นเฮ็ดประเพณีเนาะ เพิ่นจะเอิ้นขวัญ แล้วก็สิ่งบ่ดีเพิ่นสิเอาสิ่งบ่ดีออกจากโตผู้เจ็บผู้ป่วย นี่ก็วิธีเนาะความเชื่อของบ้านแม่น้องดานะถ้าเจ็บป่วยแล้วเพิ่นก็จะเอิ้นขวัญ สิ่งบ่ดีเพิ่นก็จะเอาออกจากตนโต
เทียนนะนะเฮ้ยเทียน
ก็สิแซวให้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
นะมาไปใส่
เนาะบ้านคนป่วยคนก็สิหลายเพิ่นก็สิมาเบิ่งมาหยัง
มันเป็นมองแล้วหมุนมัวผัดมาเพิ่งในของสิน ตามกาเบลโพธโทภะให้ลำลงคนดูทัน มาเพิ่งคุณอาจารย์เจ้าสินธรรมเอาไว้ตามสน ตามหาตนคือคนหน่อยนั่งแสงลา ผู้มา จันเสียจากบ้านเหตุยาพันมันยาทอง อย่าได้สอเด้อสับสน บ่ให้จนใจเฮา ดอกเป่าจานผู้นั้น มาเสินนอดอกเอาหน่อยลอยแพงเอ้ยลูกน้อยอ่อน นั่งไปนั่งแล้วไปนอน ไปอยู่ใส่ลูกอ่อน พุทโธเอิน โตมา
อยู่ในใจกับมาหาพ่อพุทโธเด้อ
ขอลานี้เด้อแม่เจ้าให้พ่อไตนอตามมา
อยู่ในใจก็ออกมาหาพ่อ
สิบคงคาเศร้าคงคำ อยู่ป่าดอนในน้ำเงิน มาเสินนอดกเอาหน่อย มอบให้ลูกแล้วผัวคอย ให้มาจับจองน้อยจุงเอา
ผู้ผู้ผู้ยัง ไปผู้ผู้มาเอาพี่
เอาแม่
มาเอาคัน
ใส่เข่ง
เจ้าจับ
ว่า
เอาก็มาเยอะแม่เลี้ยงกันไปอยู่ในกระทงอกมือคอยนี่คอยกอบคอยกำเอาล่ะ
เด้ อ
เออมาเจ้าไว้มันอยู่ตรงลูกนาน
ผู้เอาลงไปผู้ไปเอาไปให้เล่าผู้คัน โอ้ย
เจ้าชีอยู่บ้านสิบตัง หรือเจ้าชีอยู่น้ำพี
ก็ตอบก่อนเล่า
อยู่ในชิ้นอยู่เนาะ
ไว้แค่ปาก ไว้ เพื่อทานเล่าที่เจ้าจะเล่าก่อน
แล้วตอบ ผู้บ่จะตายไป ผู้โซ่บ่ได้บ้า โอ้ย มันบ่ถึง ได้ติดความมา
อืมเขาก็บ่ใครเนาะ
จัก พอมันได้
ค่อยไป อย่าให้กันใครกินเดียวนี่ก็ได้
นี่เอิ้นกำลังเพิ่นสิเอิ้นขวัญคนเอิ้น ขวัญ ขวัญไปเที่ยวไปจังเพิ่นก็เอิ้นมา ตามประเพณีบ้านข้อย
เมื่อเกี้ยงเมื่อควันเมื่องามยามดีขึ้นสองน้องกันที่งานนายนายน้อง
จับเป็นท้องมือป้า
ทั้งสิ่งทั้งธรรมทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งผัว
ฟังเด้อประเพณีบ้านแม่โนดาจะเป็นแบบนี้จ้ะ
และมีพระเก้าพระควันกล้วยอ้อยสอยปีสินพื้นแพรว่าแก้วแวนเซินซิงนี่บ่เสียเป็น
จักแล้ว ลืมเลย
ต้มขนมพระเขา ห้อง ให้ดีมุกปีเจ้ามาเขาเกี้ยง มาเขาข้ายามุกปี
เป็น
มา ปลาตกทองน้อยมาลักคนนี้ให้เจ้ามีอายุ
ต้นกระโต๊ะกระนุ่งเลยแหละ
สุขังพลังเงินเงิน
จ้า
จับจับ
ความมือลงหมดช่องเบื้อง เดเข้าไปในมือฮะ
ข้าโควิด
ปัดบดชามบดช่องก็ได้
โทษกรรมอย่านำท้องปัดในท้องตั้งแก้มแล้วมาใน
อือหัวแรงก่อน เอาทอนเอาตังทอนด้วยนะ
ปัดออกให้เด็กน้อยนกกีฬาก็ให้ดีเข้าใกล้แล้วพระเจ้าเมียตี ขอให้เบาสะดือลาแข้งตาโลกเมืองนอนเศร้าสาทรแต่ เมื่อลา ดี ปัดอาปีให้วิทย์พ้นความจนให้วิทย์โลดโทษให้แล้วความหมายภายนี้เป็นความเจ็บโศก
ดีเวทหาหน่วยผู้ผู้จะมา
ความตายปัดออกทิ้งวิทย์ดื้อแค่นี้ เมื่อนานมันยืน
หนึ่ง
วิทย์
ทิพเองลูก
มาต่างคน เอาเจ้าให้ง่ายอยู่เนาะ
เขาก็ให้ง่ายอยู่แต่ว่า
เออ ไอ้หมอทำ
อยากให้มีและไก่ ไก่ดิบ
ไก่ดิบ
ไก่ดิบไก่ปิ้งตัดส่งเลยแล้วไปเห็ดแม่ เอาไก่น้อยไก่ดิบไก่ปิ้งตัดส่ง
จับได้ ได้สิจับได้
น้อยๆเลย
อ่าวันนี้ผูกแขนเอิ้นขวัญนะเด้อพี่น้องไก่ละ
มันยากน้ำมอเดียวนั่น ตัวอื่นเนี่ย ยากมันบอกจะกิน เชื่อ พอกินแล้ว จ้าข้าวเนี่ยประชา แต่เขาได้ประหยัด
ทางนี้เป็นผ้าขาวทางนี้เตรียมผ้าขาว ทางนี้เป็นแม่ครัว
ถ่ายเอาแต่มันถ่ายไม่ใช่คนพี่นา
นี่นะคน คนหล่อได้นะคนหล่อของประเทศเทศนั่นนะ
ของกิน
อืม อืมอันนี้ทางนี้เป็นแม่ครัวทางนี้ฮะ เตรียมมัน กับข้าวกับน้ำให้คนมาผูกแขน
แม่พันอยู่ไทยแม่แขก ก็นอน นั่นนี่เมียนี่ก็แต่ก็ต้องขนมมะกล้วย น้ำหวาน
ได้แล้วได้แล้ว
โตเงินนี่เอาเองหมด
อันนี้เพิ่นก็สิ
ก่อนใช้จะเอาใช้จะเอามาควันเมียไม่ใช่บ่นอนหรอก
อันนี้อันเพิ่นสิเฮ็ดอันเพิ่นสิเตรียมให้หมอให้หมอเอากลับบ้านนำ นี่ก็สิเอาไว้ให้คนป่วย
อันนี้ได้เอาให้เพื่อนนะทุน เอาให้แต่
ลงทางนี้เป็นเพียงเด็ก แต่ให้มึงลงทางสบายนะเออ
เอาให้ก็เอาให้
เพิ่นนั้นผู้ป่วยนี่เป็นน้องสาวของเนี่ย ผู้ป่วยเป็นน้องสาวแม่ของแม่น้องณดาแท้ๆน้องสาวเพิ่นแท้ๆเพิ่นป่วยมาประมาณปีหนึ่งแล้ว บัดนี้ก็รักษาแบบว่าเฮาไปเบิ่งหมอยังออกเฮาก็มารักษา ตามบ้านเฮาประเพณีบ้าน เฮาเฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็เฮ็ดนำ
ก็ได้สามก็ได้สี่
แนวละเก้า
ก็ได้จักหน่วยแล้ว
แนวละเก้า
ก็ได้
นี่เท่านั้น
ได้หน่วยทองอ้าวก็ได้ สาม ต้ม สาม ก็ได้สามหนึ่งสามหนึ่งสี่
อันนี้ ขอแอบที่ขอแอบผมบอก
น้ำมันมาเลย
ใส่ที่นั่น สิ้นจะมาพาที่บกอีกใช่ไหม
ไม่ไหนจะท่า
มา
เราเอาไปพูดพูดเรา
เราเอาไปให้เพิ่นบ่แม่
มาเป็นสิกินเนาะไม่ไหวฮะ
มีโลดน้ำเจ้าอันนั้น
มีถ้าไปแล้ว
มีดเอาให้เพิ่นแล้วมีดอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
โอ้อันนี้
โอ้ยจะแม่มันโลได้โลเลย ลงมาเกลือไข่มากนอไข่ในบ่อน ให้ใจ ข้าบ่อย
ลงเกลือ
นกแห้งบนก
เกลือออกไปกินผีตายให้ผีเท่าในหิ้งจะข้างอยู่ อันใดบ่อยอย่ามาบอกอยู่ใน เกลือออกไปเกลือโคกลกใส่เสื้อเข้าทางกระดาษ บ่อยมาปากเบาอย่ามาเบา แอน เรื่องเบาที่เจ้าเกลือออกให้มันหนีเลี้ยวดีให้มันไปบ่ให้มาน้ำตองบ่ให้มาจิบกันในท้องให้ขาจะวางแข็ง
มันหน่อย
ให้มันบกโมขาดแห้งแรงเศร้าบ่ให้สอนบ่ให้เกิดโตพรในบ่อนนี้กายยา
สูตรแรกเปลี่ยน
ให้ใจโลภาบ่ให้มาน้ำตุนบ่ให้มันตุนกลัวแต่หลังตั้งเก่า ปัญญาปาลามีลงมาบาไข่มากนอกให้เจ้าเบาเบื้องดังไม้ให้มันหายแต่มือนี้อย่าเจ็บจองกันให้ทิ้ง ทิ้งตัวไปให้ซองใสใบเกียงให้มันเพียงกันเข้าในเพียงเกียงหาบาปแต่รังแต่กี่อย่ามารีแปรคน บ่ให้สาเหลาอยู่เนื้อหงฟางกายให้มันอิดโลกาบ่ให้น้ำตอง บ่ให้มันมาของคือแต่หลังตั้งแต่ก่อนให้มันวิสาทรบ่ให้เกิดโศกฮ้อนคือปีดังหลัง บ่ให้พังกันอยู่เนื้อหูวางกายให้มันวิดไปสาบ่ให้มานำตน บ่ให้มันมุนกลัวคือแต่หลังตั้งแต่เก่าสูตรแลกเปลี่ยนขาบเพื่อเจ้ามือนี้เมื่อหน้าบ่ให้ซ้อนบ่ให้เกิดโศกฮ้อนในบ่อนมีกายโย ให้มันวิดโลกาบ่ให้มานำตนบ่ให้มันมุนกลัวคือแต่หลังตั้งแต่เก่า
แล้วให้ทั่วได้บัดนี้บ่อยากคาบเปลี่ยนเครือ คนแก่ของเมื่อคนก่อน
ลงสูตรแลกเปลี่ยนขาบเพื่อไม่ออกแต่งมือนี้ให้วิดมองมนเศร้าอย่ามาเข้ากันเบียดสูนในสมบูรณ์อยู่เนื้ออุปางกายโย ลงทอนพื้นไฟให้ไปมาเจ้าทวนทายมันวิดโลค่ากำอย่าต้องอย่ามาของกันอยู่ใน มือนี้ลงทอนพื้นไฟให้เก็บดูกกันไปน้ำน้ำมันวิดเว้นกำขอเข็นอย่ามาต้อง บ่ให้มาน้ำของในโต้แจกเขาให้วิดเจ็บป่วยไข่อย่ามาใกล้กันเบียดสูนในสมบูรณ์แต่มือนี้ในบ่อนมีกายโย
เทิงรุ่นได้ เออ
เวรมีกรรมบ่จองเวรจองกรรมกันได้เด้อบาดเด้อแล้ว
ให้มันวิดโลค่าบ่ให้มาน้ำตองบ่ให้มันมาของคือแต่หลังตั้งแต่เก่า
เออ
ในปัญญาปาลามีลงมาตัดออกให้ให้มันได้กันขาดกันตัดออกไปเครือกุกลกสะดือเครือเข้าพัก
ออกโลดวันนี้ฮะ มาอยู่ในห้องใส่กัน
มาอยู่แล้วแม่ก็โตไปโลก
กระเด้าต้นเก่า บ่ให้มาปากเว้าอย่ามาเผาขนางแหนตัดสายมิงศัตรูอย่ามาแขวน
เผามาปั้นเบ้าปั้นบิน เดี๋ยว
ตัดสายแน่นศัตรูผีอย่ามาผังน้ำกันให้มันห่างตัดมาหนตาแดงตัดมาแห้งตาเลือดให้มันเลือดมันหาย
เอาวิญญาณมันมาให้
หวงจังไรให้มันวิดให้ขาดกันอย่ามาต้องบ่ให้มานำของผู้นี้นางอีกคือคน ให้ใจวิดสาดอนแต่มือนี้เมื่อหน้าบ่ให้ซ้อนผู้โทตัสสะธัมโมตัสสะสังโฆตัสให้แล้วให้มันขาดหนี
เออเด็กน้อยอยู่ในหันบ่จ้ะเอิ้นบอกมาเด้อ
ฮะ
วิด บ่ให้มาน้ำติดอย่าจองดึงครึ่งเนื้อบ่ให้มันเพื่อพันในตู้คือแต่ก่อน
เออ แม่นรู้สิโลด
ให้ใจวิดสาทรลงไปออกอ่อยซื่นออกให้ให้มันได้กันออกนี้ ออกอ่อยซื่นออกไปเครือกูกลุกสะดือเครือเข่าพักกระเดาที่ขมน้องนับแต่วันมือนี้อย่ามาเป็นพี่น้องอย่ามายื้อกันยองยาม อย่ามาถามตนละผู้นี้นางจะน้อยอ่อนมีขันห้าดำแดงผ้าวันได้ถูกแกงมากสองคำยาสองกอกบอกให้เลวให้มาได้ขนาเป้า มีเก้าปิ้งเก้าหีบตกแต่งให้สิ้นสิบห้าผ้าสิบหกตกแต่งให้มาหับเอาสายลาวิดลูกค้าบอยมานำตอง บอยมานำของคือแต่หลังตั้งแต่ก่อนให้มันวิสาทรแต่มือนี้เมื่อหน้าบ่ให้ซ้อน
อ้าว เครื่องเครื่องว่าพุ่งอะไรเครื่องหัวกูว่า
ส่งออกไปให้แล้วบ่ให้เกิดโศกฮ้อนให้วิดวางไปซาให้มันวิดลูกค้าบอยมานำตอง
อะไรผม อืมก็เครื่องกับเบื่อ มึงว่ากูกูว่ามึง
หาข้าวจีได้มาแล้ว
ว่า ไปตกไฟกับบุคุดเอาว่า ทำไมดีไปเห็นเวียก อ้าวมึงบ่บอกกูก็ จังว่า บ่ช่าง เอาเอา นี่นะ เอาเงินขับมันก็ได้
หาข้าวจีเด้อ หาอยากทิ้ว ยัง มาต้มใส่กัน
หมอเพิ่นทิ่มกระทงผีไปแล้ว อาตัดเอาสิ่งบ่ดีออกไป
ห้าสิบห้าสิบ
นี่เพิ่นสิย่อข้าวคนมาอั่น คนมาอั่น มาเบิ่งมาผูกแขนมาหยังไงจ้ะเขาเจ้าก็ประเพณีบ้านเนาะเฮ็ดหยังแล้วเขาเจ้าก็พากันกินข้าวกินน้ำ ให้มีโชคมีชัยและให้หมดเคราะห์หมดโศก ประเพณีเนี่ย ประเพณีบ้านแม่น้องดาเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ เจ็บเป็นป่วย มันก็สิมาซอยกันมีแต่พี่มีแต่น้องเนี่ยมาเบิ่งกันเนี่ย เพิ่นมาเพิ่นก็กิน ซอยกันเบิ่งมาแย่งกัน